นี่ครับเพื่อนๆเช่ามาแล้วนะครับเช่ามาแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่ามีรุ่นอะไรบ้างนะครับ ที่ FC ฝากเช่านะครับ นี่ครับรุ่นห้านะครับนี่รุ่นห้า รุ่นห้าก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ คิดถึงน้ำดื่มคิดถึงแบทเทิลไทยน้ำดื่มสะอาดมีคุณภาพได้มาตรฐาน สนับสนุนการเดินทางไปกับแม่ยุพินจิวเวลรี่เครื่องประดับเงินแท้สินค้างานจิวเวลรี่นำเสนอในรูปแบบ เครื่องประดับที่ฝังพลอยและโลหะที่ได้รับการพุทธาภิเษกจากทางวัด ที่ได้รับการเข้าร่วมพิธีต่างๆพร้อมกันกับพระอาจารย์เกจิดังสามารถติดต่อสอบถามแอดมินไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สี่ เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง เครื่องประดับที่ได้รับการพุทธาภิเษกเสริมพุทธคุณแด่ผู้สวมใส่ สินค้าฟรีออเดอร์สิ่งดีๆสำหรับคุณเพื่อตนเองและคนที่คุณรัก สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมมาอยู่ที่วัดปากน้ำนะ มาอีกครั้ง ครั้งแรกว่าจะไม่ถ่ายแล้วแหละ คือที่มาวัดปากน้ำวันนี้มี FC เขาฝากฝากหิ้วฝากเช่าวัตถุมงคล ของวัดปากน้ำนะครับ ก็เลยมา เลยจะถ่ายเพื่อนๆดูด้วย เพราะว่าผมมาถ่ายบ่อยแล้ว เดี๋ยวไปดูวันนี้ผมจะ เช่ารุ่นไหนบ้างนะครับ คนเยอะเหมือนเดิมวัดปากน้ำมาทีไร ดูสิ โอ้คนเยอะ ถอดรองเท้าก่อนครับ
มังคลังราคันตุสัพพะเทวตา สัพพะ ตานุภาเว นัสสะ โสติภวันตุเต มังคลังรา
เข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะดูก่อนว่า เอฟ ซี เขาฝากเช่า แบบไหนบ้าง แบบนี้นะครับ นั่นครับ วัตถุมงคลจะอยู่ด้านนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปเช่านะครับ ให้ เอฟ ซี นี่ครับเพื่อนๆเช่ามาแล้วนะครับ เช่ามาแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่ามีรุ่นอะไรบ้างนะครับ ที่ เอฟ ซี ฝากเช่านะครับ นี่ครับรุ่นห้านะครับ นี่รุ่นห้า รุ่นห้าก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ราคาเช่าบูชารุ่นห้าแบบไม่เลี่ยมนะครับ ถ้าเลี่ยมจะอีกราคาหนึ่งนะครับ นี่สามร้อยนะครับ สามร้อยแล้วก็มาตรงนี้นี่ นี่ก็ไม่เลี่ยมนะครับ นี่รุ่นหกนะครับ รุ่นหก รุ่นหกราคาห้าร้อยนะครับ ราคารุ่นหกจะ อยู่ห้าร้อยนะครับ แบบไม่เลี่ยมนะครับ ถ้าเลี่ยมก็จะอีกราคานะครับ นี่เป็นรุ่นเจ็ดนะครับ รุ่นเจ็ดสองร้อยนะครับ แบบไม่เลี่ยมนะครับ ถ้าเลี่ยมกรอบก็จะอีกราคาหนึ่งนะครับ เพื่อนๆ แล้วก็มารุ่นเก้านะครับนี่ รุ่นเก้านี่ห้าร้อยนะครับ นี่คือพระสมเด็จที่มี ในวัดที่เหลือในวัดปากน้ำปัจจุบันนะครับ รุ่นอื่นไม่มีแล้วนะครับ มีอยู่แค่นี้นะครับ มีรุ่นห้ารุ่นหก รุ่นเจ็ดแล้วก็รุ่นเก้านะครับ ราคาก็จะแตกต่างกันนะครับ รุ่นหกนี้ก็จะราคาสูงหน่อยห้าร้อยนะครับ ส่วนรุ่นห้านี้ก็สามร้อยนี่คือแบบไม่เลี่ยมนะครับ ถ้าเลี่ยมก็จะอีกราคาหนึ่งอย่างที่ผมบอกนะครับ นี่ ก็มีรุ่นเจ็ด สองร้อยรุ่นเก้า ห้าร้อยนะครับ นี่ครับก็มีลูกแก้วก็ยังมีอยู่นะครับ ลูกแก้วนี้แปดร้อย ลูกแก้วเล็กนี้หนึ่งร้อยนะครับ ลูกแก้วที่แปดร้อยนี้จะมีรูปหลวงพ่ออยู่ด้านในด้วยนะครับ นี่เป็นรูปหลวงพ่อแบบเลี่ยมก็สามร้อยนะครับ แบบไม่เลี่ยม แบบไม่เลี่ยมก็มีนะครับ นี่มี พระสมเด็จนะครับ หกพันห้าร้อย พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะครับ นี่ โอ้หนึ่งพันห้าร้อยนะครับ เพื่อนๆขออภัย ไม่ใช่หกพันห้านะ หนึ่งพันห้าร้อยนะครับ เพราะว่าผมมองผิดนี่ เลขหนึ่งนะ หนึ่งพันห้าร้อยแล้วก็มี เป็นพระสมเด็จเนื้อเงินนี้ห้าร้อยนะครับ ห้าร้อยกับหนึ่งพันนะครับ ด้านในก็เป็นเงินนะ เป็นรูปหล่อเลี่ยมเงินอันนั้นห้าร้อย แล้วก็มีรูปหล่อเล็กๆเลี่ยมยังไม่เลี่ยมนะสามร้อยนะครับ แล้วก็มีรุ่นห้าสามร้อย แบบเลี่ยมก็หกร้อยนะครับนี่ มีรุ่นหก ห้าร้อยรุ่นเจ็ดสี่ร้อย รุ่นเจ็ดยังไม่เลี่ยมนี่ก็สองร้อย รุ่นเจ็ดแบบเลี่ยมก็สี่ร้อยนะครับ รุ่นเจ็ด สองร้อยยังไม่เลี่ยมนะครับนี่ ก็อย่างที่ผมเอาให้เพื่อนๆได้ชมนั่นแหละครับ เป็นรูปหล่อแบบตั้งหน้ารถก็มีนะครับนี่หนึ่งร้อยนะครับ นี่เป็นรูปหล่อเล็กๆนะครับนี่ก็ หนึ่งร้อยนะครับ นี้หนึ่งร้อยนะครับ ส่วนส่วนภาพนี้สามร้อยนะครับภาพสามร้อย เป็นจี้ลูกแก้วก็ร้อยห้าสิบนะครับนี่ นี่เป็น น้ำเต้านี่ก็สองร้อยห้าสิบนะครับ นี่เป็นรุ่นร้อยแปดปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะครับ เลี่ยมพร้อมสายสร้อยสองร้อยบาทไม่เลี่ยมหนึ่งร้อยนะครับ ส่วนพวกล็อกเก็ตนี่ก็สวยนะเพื่อนๆมีแบบเป็นสีแล้วก็ขาวดำนี่ ร้อยห้าสิบเองนะ ร้อยห้าสิบ แล้วนี่ จี้ ไมคอนอันนี้ไม่ใช่ทองนะครับเขียนไว้ไม่ใช่ทองนี่ นี้สองร้อยนะครับสองร้อย นี้อันนี้จะเล็กกว่าเป็นจี้เหมือนหัวใจนี้สองร้อย ส่วน กลมๆไอ้รูปไข่นี้สองร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็จะมีล็อกเก็ตนี่ แบบนี้หนึ่งร้อยนะครับแล้วก็ แบบมีห่วงนี้สองร้อยนะครับ แล้วก็มีน้ำเต้าเลี่ยมทองคำราคาพันสามนะครับก็ยังมีอยู่นะครับเหลือไม่เยอะนะครับนี่พันสามเป็นทองคำนะครับ นี่ก็มี มีร้อยห้าสิบ แบบนี้ร้อยห้าสิบแล้วนี่สองร้อยนะครับ นี่ก็คือราคา ล็อกเก็ตนะครับ ส่วนรูปหล่อก็ ขนาดสองนิ้วนั่นน่ะเล็กๆครับ ขนาดสองนิ้ว ก็พันห้านะครับ ก็แบบ หลวงพ่อสดยืนลมดำนี่ห้าพันห้านะครับเพื่อนๆนี่ก็ตามขนาดนะครับ พระพุทธธรรมกายก็หมื่นสองนะครับนี่หมื่นสองแล้วก็ เล็กมาหน่อยก็หกพันห้านะครับ นี่ครับ รูปหล่อเล็กก็มีนะนี่เล็กๆนี่รูปหล่อเล็ก นี่รูปหล่อเล็กสามร้อยห้าสิบก็มีนะรูปหล่อเล็กปิดทองก็ห้าร้อยห้าสิบ แล้วก็รูปรูปหลวงพ่อสดนั้นก็สองร้อยนะครับ นี่ รูปหล่อทองเหลืองห้านิ้วก็พันห้านะครับ ส่วนพวกรูปอย่างนี้ก็หกสิบ รูปใหญ่ก็ร้อยยี่สิบนะครับ นี่ก็เป็นรูปเล็กๆของหลวง พ่อสดนะครับนี่แบบตั้งนะครับนี่แบบเป็นตั้งนี่เพื่อนๆนี่ยี่สิบบาท แล้วก็มีรูปภาพรูปละสิบนะครับก็มีสติกเกอร์นี่ก็สิบบาทนะครับไปติดหน้ารถนะครับ นอกนั้นก็เป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญเป็นล็อกเก็ตราคา ยี่สิบสามสิบนะครับนี่ ราคาไม่สูงนะครับเพื่อนๆมากันได้นะครับนี่ นี่ก็เป็นราคาวัตถุมงคลแล้วก็วัตถุมงคลที่ ยังเหลืออยู่ในวัดปากน้ำนะครับเพื่อนๆก็มาเช่าบูชากันได้นะครับ วันนี้ผมก็ เอฟ ซี ฝากเช่าบูชานะครับก็เลย มา อัปเดตมารีวิวให้ เพื่อนๆได้ ชมกันด้วยนะครับ
ทำค่าประโยชน์ก็ดี ทั้งในส่วนของผู้สอบประโยคบาลีศึกษาได้ก็ดีนะครับ น่าชื่นชมน่าอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งนะครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามมารับชม
ที่ทุกๆรูปและทุกท่าน ให้ความสำคัญในการจัดพิธีในครั้งนี้นะครับ
วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ
ซึ่งองค์กรคณะสงฆ์